มื้อนี้บ้านหกมื้อนี้บ้านหกอัน เขาพาพากันทาสี ทาสีใหม่ทาสีเฮียนใหม่ อืม ทาแต่เมื่อวานห้องนี้แล้วแล้วล่ะอืม ทาสีมันเปื้อนสีมันนั่นก็เลยเอาสีมาทาใหม่ ทาแต่เมื่อวานในห้องหนึ่งมื้อนี้ก็สิได้ห้องหนึ่ง เฮียนเลยหกหน่อยทาให้ลูกให้หลานก่อน พากันทาสี ทาสีทาแสงใหม่ อืม มันก็ในห้องนั้นให้แม่ไปเบิ่งก่อน
ห้าปีทาเทียหนึ่งสีน่ะ
ฮะ ห้าปีบ่
เออมันอยู่ได้ห้าปี
ยังเปื้อน
นี่ยายมาแปดปีเจ็ดปีแล้ว ไม่ทาเทีย อีกอย่างเขาเอาสี
เอามันเขาสิทาวังเขาไข่หั่นติเนาะ
อันลาเขาก็เอาสีมาทาเมอร์ใส่ซื่อๆเขาไม่ได้เอาสีใส่
อืม
เขาประหยัด
ดูฝุ่นละ
ฮะ
ดูดฝุ่นแล้วก็เก็บออกตัวลูกอันเก็บกระหนังออกสิล่ะดูดกันมา <laughs> คันสิดูดก็ได้ตั้งแต่ดูดหลานก็ได้ก็ลดเมียน้ำสิจังสิเฮ็ดหยังให้แด่ เออนั่นบัดนี้สิโอ้ คันสิดูดฝุ่นก็ดูดตั้งแต่ฝุ่นบัดนี้อันหยังก็บ่เก็บออกที่ก่อนบ่เอา
ดังไฟ
ในส่วนในต่างเอาบ่ส่วนตัวแนวถึงอยากถ่ายคลิปให้เออว่าเฮ็ดเวียก เออพากันทาสีห้องนี้ก็แล้วแล้วล่ะ ห้องนี้ก็แล้วแล้ว ไอ้บุญไปทำงานบ่มื้อเนี่ย ไปบ่ายสามมาซั่นเออผู้นี้ก็สิไปทำงานบ่ายสาม
อ้าวกี่โมงแล้วอ่ะ กี่โมงแล้ว
เที่ยงนั่นล่ะลูก แล้วอาแม่มสิได้ไปทำงานมึงไปนำเล่าเด้อ บ่ายโมง
อ่ะทำไมผมก็ไปอ่ะ
เออ
อ้าวฟ้าก็อยู่คนเดียว
เอาก็อยู่กับย่านี่เด้ นี่ล่ะเฮียเลยหกห้องนี่ก็แล้วแล้วล่ะเออยังห้องนึงห้องนี้แล้วแล้ว
ห้องแล้วก็ไปทาห้องใหญ่
เออห้องนี้ก็แล้วแล้วสีอิหยังบุ สีนี่ล่ะ ห้องนี้แล้วแต่ว่าอัน ท่านได้เก็บรูปเขารูปเขาร้อยเทียท่านได้เก็บภาพเขารูปเขาร้อยเทีย อืม ถ้าไปมือละหน่อย
เอาเก็บแมงมัน
อย่าเฝ้าเมียนเลย
เก็บอะไรมึงไม่ได้ดูดเลย
เขาแล้วๆห้องนี้เบิ่งห้องนั้นบัดนี้ เอออันใดก็มีแต่มองห่างๆพุ่น อืมน่ะ สิทามาพี่ล่ะทามาพี่ สีแสงปากเปียก ปากเปียกปากแสะ <laughs> กับลูกกับหลาน เอออ่ะเฮ็ด นั่นล่ะ อันนี้สิทาห้องนี้ที่ไอ้บุม สิทาห้องนี้ก่อน ทาห้องนี้แล้วก็ ย้ายมาทาห้องนี้ เล็กขนของเสสะอยู่ท่านเนี่ยนั่นทาสีก่อน สีก็บ่เปลี่ยนบ่โปดอกอันบ้านเฮาอัน โอ้ยโอ้ย อันบ้านเฮาก็บ่ได้เฮ็ดดอกอันเขาบ่อึดเงินเขาก็เลยเฮ็ดติอืม เพราะว่ามันเปลี่ยนมันเปอะ บ้านเฮากันท่าที่ปีเดียวแล้วโลด เออ เฮ็ดดีๆลูกหล่ะเฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆเอามือจกออกงาหั่นน่ะบ่ได้ยากพุ่นน่ะเพราะเข้ากับท่านในเมียน เออ เพราะเข้าอันกินข้าวแล้วก็ท่านในเมียนดอกจักว่าสิเฮ็ดรูปเฮ็ดหยังแด่ อืม อันนี้แผนกทั่วไปก็เลยยาก จักล้างถ้วยเก็บถ้วยเก็บซ้ำอืม บ่จักสิแล่นน้ำหลาน จักสิย่านอยากถ่ายคลิปให้เขา เออนั่นล่ะเด้อคัน ถ่ายแล้วเก็บเข้าแล้วยามใดแล้วบ่จะเฮ็ดอีกคลิปหนึงอยู่ดอกอันนี้คลิปเก็บออกบ่ล่ะดึงออกบ่ล่ะ เออ นางอันนั้นว่างเวียกหั่นน่ะ เออ บ่เฮ็ดหยังว่าเป็นเด็กน้อย เอออ้ายก็อยากแก้มน้องนำนั่นว่าอย่าไปแก้มมันเถาะซั่นดอกอืออีนั่นมันบ่มีประโยชน์หยังดอก เออพุ่นน่ะมันนั่นน่ะมันเป็นสาวเด้แต่ว่ามันเอาเป็นตาซัง บ่เฮ็ดหยัง อันละไปตอบก่อนเด้อบาย